คือมันแปลแล้วมันไม่ได้ดีขึ้นเลยป้าหมอ
อ๋อโอเคมันแปลคำมันเป็นแปลคำอ่าน pathology มันเป็นพยาธิวิทยาใช่ไหมแต่ความหมายของวิชานี้คือการเข้าไปดูโครงสร้างของโรคอะค่ะ
ฮะ ครับ อ
คืออืยากรู้ว่า
ม
คนที่เป็นกูรูป่วยเป็นอะไรก็เอาเนื้อสมองของคนที่เป็นกูรูเนี่ยมาส่องกล้องจุลทรรศน์ แล้วดูว่ามันมีรูปร่างอะไรที่ผิดปกติไป
อ๋อโอเค
อ่า
โอเค
หรืออยากรู้ว่าคนที่เป็นตับแข็งตับตัวเซลล์ตับมันเปลี่ยนแปลงยังไงเราก็ตัดชิ้นเนื้อของตับเนี่ยออกมาย้อมสีพิเศษแล้วก็ส่องกล้องจุลทรรศน์
อือฮึ ก็คือ pathology
แล้วก็จะเห็นเนื้อ อ่าใช่อันนั้นเขาเรียก pathology ก็เลยเป็นพยาธิวิทยาแต่ไม่ได้หมายถึงตัวพยาธิไปดิ้นมา
อ๋อ เออผมก็เข้าใจผิดแต่วันนี้ผมคิดว่านะเพื่อนๆน่าจะได้ความรู้ด้วยเพื่อนๆอาจจะไม่ทราบกันหลายๆคน
ใช่ อ่า
มันไปถึงอย่างนี้เองโอเคครับป้าหมอเคลียร์แล้วครับเชิญต่อเลยครับป้าหมอ ฮะ
<laughs>